ลิน เล่นรถค่ะ
ไพลินจะเล่นรถหรอคะรถอะไรคะ
รถของ ลินเล่นรถ ตัวนี้ก็
แล้วเล่นยังไงคะ
แล้วก็โบย
โอ้โห กล้องยังไม่ทันได้จับเลย เดี๋ยวเล่นให้อีกทีนึงนะคะ อ้าวพอหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้เป็นกลวยสำหรับ ดักรถ หนึ่ง
สอง
จ้ำ
สอง สาม
โอ้โห รถแรงมากเลย
อะไร
นี่นะรถของไพลิน รถแรงรถแรงของไพลิน และนี่ก็คืออีกคันหนึ่งนะ รถแรง คันนี้สามารถ
แล้ว หายไปไหนอ่ะ หายไปไหนอ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่งพร้อมแล้วนะ
รถพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้โห รถมันแรงจริงเลยโอเคเดี๋ยวไปรีน
ยังไม่ได้มีชวน
เดี๋ยวไปรีนจะไปเล่นรถก่อนใช่ไหมคะ โอเคแล้วเจอกันคลิปใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย